สวัสดีครับ กลับมาพบกับจ่าพิชัยกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้จ่าจะขอนำเสนอเรื่องราวของเครื่องยิงแสงเลเซอร์ หรือ LaWS ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในโลกปัจจุบัน ทำให้มีการแข่งขันกันพัฒนาในด้านต่างๆ ส่วนของประเทศมหาอำนาจนั้น แวดวงอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่ละประเทศก็ได้พัฒนาอาวุธกันอย่างล้ำสมัย สำหรับวันนี้จ่าจะพาไปรับชมเครื่องยิงแสงเลเซอร์ของกองทัพเรือสหรัฐ ปกติแล้วเราจะพบเห็นเครื่องยิงแสงเลเซอร์ เฉพาะในภาพยนตร์เช่น Star Wars หรือสงครามหมื่นขาเป็นต้น โดยกองทัพเรือสหรัฐได้ทำการติดตั้งอาวุธชนิดนี้บนเรือรบลาดตระเวน USS Pond เรียบร้อยแล้ว เครื่องยิงแสงเลเซอร์นี้เป็นอาวุธที่โจมตีได้ไม่จำกัด และมีความหลากหลายกว่าอาวุธชนิดอื่นๆ ซึ่งเครื่องยิงแสงเลเซอร์สามารถยิงลำแสงที่มีอานุภาพโฟตอน ได้อย่างรวดเร็วด้วยความเร็วแสง หรือ 50,000 เท่าของความเร็วขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM การเคลื่อนที่ของลำแสงก็ไม่มีแรงเสียดทานใดๆ จึงทำให้แตกต่างจากอาวุธอื่นๆ ความร้ายกาจของเครื่องยิงแสงเลเซอร์ โจมตีข้าศึก ไม่มีเสียง และไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า อาวุธชนิดนี้จะทำงานโดยการปล่อยลำแสง เดินทางผ่านสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ที่ไม่สามารถมองเห็นได้เลย และต้นทุนของการยิงต่อหนึ่งครั้ง เพียงแค่1ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ถือว่าถูกกว่าอาวุธชนิดอื่นอยู่มากเลยทีเดียว จะมาพูดถึงสาเหตุว่าทำไม มีการพัฒนาเครื่องยิงแสงเลเซอร์ ก็เพื่อจัดการกับโดรนหรืออากาศยานไร้คนขับ เพื่อทำการสอดแนม หรือซุ่มโจมตีที่มีการใช้งานมากในปัจจุบัน เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับความร้ายกาจของเครื่องยิงแสงเลเซอร์ ของกองทัพสหรัฐอเมริการุ่นนี้ ถูกใจเพื่อนๆกันไหม หรือเพื่อนๆมีอาวุธไหนเจ๋งๆ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ